สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยเตยาเปิดดวงเช่นเคยนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะเข้าที่เข้าทางในเรื่องใด มาดูกันซิว่าชีวิตคุณเนี่ยตอนนี้กำลังจะเข้าที่เข้าทางในเรื่องอะไรนะจ๊ะ เช่นเดิมนะการอ่านไพ่ของเราก็เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงไม่ใช่แบบไม่ไม่สามารถตรงกับเรื่องของใครทุกเรื่องเนาะหรือบางคนก็อาจจะเป็นไปได้นะ ที่จะสามารถตรงกับเรื่องของใครแทบทุกเรื่องอย่างนี้ก็ได้นะถ้ามันเป็นแบบถ้าพลังไพ่กับพลังจิตของคนที่ตั้งใจรับชมรับฟังมันปรับจูนเข้ากันนะเออมันก็จะลิงก์กันได้เช่นเดียวกันด้วยนะ อ่ะมาดูกันซิว่าคุณเนี่ยกำลังชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจะเข้าที่เข้าทางในเรื่องใดบ้างในตอนนี้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงเนาะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสดูเล่นๆนะดูเพลินๆดูเล่นๆดูเป็นเพื่อนยามเหงายามว่าง เออเนาะไม่อยากดูช่องไพ่ก็ไปดูแบบฟังเพลงเบื่อฟังเพลงก็มาดูช่องไพ่อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะมันอยู่ที่แบบมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นสิทธิส่วนบุคคลน่ะเนาะ อ่า ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะถ้าคุณเชื่อคุณสามารถตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบเลยแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็สามารถปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้ในทันทีเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปของช่องเราเนาะฟังกันเพลินๆฟังกันสนุกๆเนาะฟังเพื่อเป็นแนวทางเนาะอ่ะ มาดูกันซิว่าชีวิตคุณในช่วงนี้กำลังจะได้เข้าที่เข้าทางเรื่องอะไรกันบ้างนะเป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะเป็น Random นะ ขอก่อนสิบใบค่ะคุณแม่ ชีวิตคุณช่วงนี้กำลังจะเข้าที่เข้าทางเรื่องอะไรกันบ้างเอ่ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มารุ้นพร้อมๆกันว่าชีวิตคุณช่วงนี้กำลังเข้าที่เข้าทางเรื่องอะไรบ้างขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนในช่วงนี้พลังงานตัวตนของคุณโอ้โห ใบแรกเปิดมาเจอคนเก่งเลยเจอคนเก่งเจอคนฉลาด สเตรนเจอคนมีความสามารถเห็นไหม ราชินีข่มสิงโตไพ่ของคนเก่งไพ่ของคนฉลาดอะในในลักษณะของไพ่ใบนี้คือผู้หญิงคนนี้ อ่าตรงนี้เป็นเลขแปดเครื่องหมาย infinity คือความฉลาด ญาณสัมผัส sixth sense อืม คนเก่งนะมือข้างหนึ่งนี้สามารถจับสิงโตมือข้างหนึ่งจับงูอสรพิษเพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกถึงความเก่งความฉลาดในการคิดอ่านคิดหาในการกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือการแก้ไขปัญหา หรือการควบคุมสถานการณ์ หรือคนที่คือเคยผ่าน เคยผ่านอะไรมาเยอะแยะหลากหลายแล้ว คือคุณเอาอยู่แล้วอะคุณเก่ง คุณแข็งแกร่ง คุณสตรองแล้วอะเออเนาะ คุณสตรอง คุณเก่ง คุณแข็งแกร่งแล้วอะเห็นไหมคนเก่ง แถมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเก่งแบบอย่างเดียวนะ มีความสตรอง มีความฉลาด มีเซนส์ด้วยนะอ่าแล้วก็มีอาจจะมีของดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยไพ่ Strength มาเลย ไพ่ใบแรกนี่เป็นไพ่ของคนเก่งเลยเนาะ เป็นไพ่ของคนที่เคยผ่านอะไรมาแล้ว ผ่านสิงโตมาแล้ว ผ่านอสรพิษมาแล้ว ผ่าน คือเขาเรียกว่า อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบ คือคุณเคยผ่านอะไรเรื่องราวปัญหาต่างๆมาแล้ว คือคนเก่งอ่ะ อ่า ใครที่พบคลิปเนี้ยคือคนเก่ง คนเก่ง คนฉลาด เห็นไหม เครื่องหมาย Infinity คือความแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับสติปัญญาและความฉลาด เออ ประมาณนี้ก็ได้ด้วย อ่ะ มาดูซิไพ่คนเก่งขึ้นมาแล้วนะ มาดูซิอ่าดวงคุณจะเข้าที่เข้าทางไงเห็นไหมคุณเจออะไรแบบมาเยอะแยะแล้วเนาะหกดาบ หกดาบกับ Strength เห็นไหม คือคุณเจอมาแล้วไงเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย เพราะฉะนั้นหกดาบคือสถานการณ์คลี่คลาย ปัญหาคลี่คลาย คุณจัดการแก้ไขปัญหาหรืออสะสาง กับอะไรก็ได้ที่มันแบบ เข้ามา เออเนาะ เห็นไหม คนเก่งคนฉลาด คนแข็งแกร่งอ่ะ คนสตรองอ่ะ อ่ะ ใบต่อไปเป็นไพ่แปดถ้วยคือคุณหันหลังแหละ เห็นไหมคุณกล้ากล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าทิ้งกล้าละ กล้าหันหลัง อะไรประมาณเนี้ยเนาะคือคือคุณคืออาจจะนะ บางคนนะต้องบอกเลยอาจจะเคยผ่านเรื่องราวเสียใจมาแล้วด้วย เออ และคือคุณเก่งอ่ะ คุณทำใจได้คุณ move on ได้แปดถ้วยอ่ะเห็นไหมแปดถ้วยในในในสำรับนี้เนี่ย คือเนี่ย คุณกล้าที่จะโบยบิน คุณกล้าที่จะไปข้างหน้า คุณกล้าที่จะสละ คุณกล้าที่จะทิ้ง เออ เห็นไหม คุณกล้าที่จะโดดเดี่ยว เออ เห็นไหม อะไรประมาณนี้คือคุณกล้า คือคุณเก่งไง ไพ่คือใบแรกเขาขึ้นมาเขาก็บอกแล้วว่าคุณน่ะเป็น Strength เป็นราชินีข่มสิงโต เป็นคนเก่ง คนสตรอง คนฉลาด คนเข้มแข็งอ่ะ เออ เนาะ อ่ะ ไพ่ใบต่อไปยังจะบ่งบอกถึงว่า อ่า เป็นไพ่เด็กถือไม้ ทีนี้เนี่ย ไพ่ใบเนี้ยคือชีวิตคุณนะได้เริ่มต้นความสดชื่นสดใส เริ่มต้นความสุขกับตนเอง เริ่มต้นตั้งต้นอะไรใหม่ๆ เห็นไหม ถ้าเป็นเรื่องการงาน คุณก็ได้เริ่มต้นในกิจการธุรกิจการงาน เริ่มต้นการทำงาน เริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นสิ่งดี หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวคุณเอง ให้มีความสุข เห็นไหม ความสุขความสมหวังความสำเร็จ เห็นไหม คือเริ่มต้นเพื่อสร้างสิ่งใหม่สิ่งดีให้เกิดขึ้น สร้างความสดชื่นสดใสให้เกิดขึ้น กล้าที่จะสละ กล้าที่จะทิ้ง กล้าที่จะ move on กล้าที่จะไปข้างหน้า เห็นไหม กล้าที่จะแบบ คือ คือ อะไรก็ช่างที่มันไม่โอเค คุณกล้าหันหลังให้ แล้วคุณกล้าที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นสิ่งที่ดีให้กับตัวคุณเองเห็นไหมคือไพ่เด็กถือไม้เท้าใบเนี้ย เป็นไพ่ที่ลักษณะที่สดชื่นสดใสอะเห็นไหมมีม้ายูนิคอร์นมีสิงโต มีดวงดาวมี คทามีดอกทานตะวันอีกต่างหากเลยคือความสดชื่นความสดใส ความเบิกบาน ความเจริญรุ่งเรือง ความเติบโต อาจจะเติบโตทางด้านสุขภาพจิตเติบโตทางด้านความคิด เติบโตทางด้านศักยภาพ อ่าแห่งสายงานการงานอะไรแบบนี้ก็ได้ นะ คือเป็นพลังงานที่ดีอะ Ace of Cup หนึ่งถ้วยเห็นไหม บอกได้เลยว่าหนึ่งคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ มีบุญบารมี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็สองบอกได้เลยนะ พลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยตรงเนี้ย ชีวิตใหม่ที่ดี ถ้วยแห่งรางวัล ถ้วยแห่งความสุข ถ้วยแห่งความเจริญก้าวหน้า มันเหมือนกับว่าคุณน่ะ ได้ทิ้งความทุกข์ความยาก ได้ทิ้งความ ความที่แบบ ปัญหาเรื่องราวที่ไม่สบายใจหรือว่าทิ้งความสัมพันธ์ที่ไม่ดีได้อะคือคุณกล้าหันหลังอะกล้า move on อะแปดถ้วยอะคุณเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วอะหรือว่าถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องความสัมพันธ์นะคือคุณเดินออกมาจากอะไรที่คุณไม่โอเคแล้วอะทีนี้เนี่ยไพ่เด็กถือไม้เท้ากับไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยเขาบ่งบอกว่าเนี่ยต่อจากเนี้ยชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขจะมีแต่ความสมหวังคุณกำลังจะได้รับข่าวดีคุณกำลังจะได้คือถ้าเป็นเรื่องความรักนะถ้าคุณกล้านะถ้าคุณ move on มาแล้วหันหลังให้กับความรักที่เป็นประเด็นหรือรักที่มันไม่โอเคไม่ตอบโจทย์แล้วคุณอดทนกับปัญหากับเรื่องราวมาเยอะแล้วอ่ะคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะคุณผ่านสงครามมรสุมชีวิตมาเยอะแล้ว strength อ่ะคือคุณ strong แล้วอะคุณเก่งแล้วอะคุณแกร่งแล้วอะทีนี้เนี่ยหนึ่งถ้วยคือหนึ่งเลยชีวิตคุณจะมีความสุขความสมหวังจะมีความเบิกบานจะมีแบบสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความสดชื่นสดใสเกิดขึ้นนะหรือบางคนฟุกฟลุกนะบางคนฟุกฟลุกคุณแอบคุณอาจจะมีนะคุณอาจจะมีไม่ใช่แอบนะคุณอาจจะมีความรักดีๆเข้ามาด้วยก็ได้หรือคุณอาจจะเป็นแบบ คุณอาจจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นดูดูแลตัวเองมากขึ้นเลยทำให้มันแบบมีสุขภาพจิตสุขภาพใจมีความสดชื่นสดใสมีความเบิกบานมีแบบอะไรดีเข้ามาพอตรงนี้มันดีปุ๊บเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเริ่มค่อยๆเข้าที่เข้าทางแล้วค่อยๆดีเอ้ยประมาณนี้เกิดขึ้นนะถ้าเป็นความรักนะถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์หนึ่งถ้วยตรงนี้มันมีโอกาสนะที่คุณจะมี พลังงานความรักดีๆเข้ามานะถ้าไม่ใช่เรื่องความรักคือชีวิตคุณนะมันจะดีกว่าเดิมมันจะมีความสุขกว่าเดิมมันจะมีความสดชื่นสดใสกว่าเดิมมันจะมีความลงตัวมากกว่าเดิมอ่ะชีวิตของคุณต่อจากนี้จะเข้าที่เข้าทางแล้วนะเนี่ย อ่าใบต่อไปเป็นเรื่องอ่าราชาดาบราชาดาบตรงนี้เห็นไหมคือ บ่งบอกเลยถึงความแข็งแกร่ง บ่งบอกเลยถึง ความเขาเรียกว่า ความแข็งแกร่งอะความกล้าเผชิญความสำเร็จอะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอะเห็นไหมคือเป็นไพ่ราชาขึ้นมาไพ่ราชาก็คือไพ่ราชาที่แบบคนที่มีความแข็งแกร่งในตัวเองคนที่มีสติมีปัญญามีความฉลาดกล้าคิดกล้าทำคนที่มีเขาเรียกว่าศักยภาพล้นเหลืออะความมั่นคงด้วยนะไพ่ราชาคือความมั่นคงก็ได้ด้วยเห็นไหม คือคือมันเป็นสิ่งดีเกิดขึ้นน่ะต่อไปเป็นไพ่ของ Temperance เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะต่อจากนี้นะชีวิตคุณจะเข้าที่เข้าทางนะมีการ balance มีความสมดุลเกิดขึ้นมากมายนะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่ดีมีแนวโน้มทิศทางในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วเกิดความเขาเรียกว่าสมดุลอ่าเกิดความสมดุลเกิดขึ้นเกิดความสมดุลเกิดขึ้นเกิดความสมดุลเกิดขึ้นภายในหนึ่งเลยจิตใจของคุณจะเข้าที่เข้าทาง ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะมีความ balance มีความสมดุลเกิดขึ้นเข้าที่เข้าทางไม่ขาดไม่เกินเออนะจะมีความพอดิบพอดีจะมีอะไรที่มันแบบลงตัวความลงตัวจะเกิดขึ้นนะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ Temperance สำรับนี้นะเขาจะเห็นได้ว่าเห็นไหม ไพ่ Temperance สำรับเนี้ยสดชื่นสดใสนางฟ้าเขาจะเทน้ำเห็นไหมมีสองมีสองน้ำตรงนี้คือการแบบปรับจูนการ balance เอ่อการปรับเปลี่ยนนะอ่าปีกนางฟ้าเป็นสีรุ้งเลยนะสดชื่นสดใสแล้วก็มีรุ้งด้วยนั่นหมายถึงว่าชีวิตที่จะมีความสว่างไสวบนเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดี เออจะเกิดขึ้นเห็นไหมคือมันถึงจุดเปลี่ยนอะเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วยนะอ่ะชีวิตคุณกำลังจะเข้าที่เข้าทางเรื่องอะไรบ้างสามถ้วยเรื่องราวข่าวดีนะเรื่องราวข่าวดีสิ่งดีความรื่นเริงบันเทิงความสมโสเขาเรียกว่าความสุขความสมหวังความสำเร็จ บางคนก็กำลังจะได้รับข่าวดีมีเรื่องดีมีงานมงคล มีสิ่งมงคลมีการปาร์ตี้การเฉลิมฉลองบางคนนี่มีข่าวดีเรื่องความรักก็ได้ด้วย มีสิ่งดีเกิดขึ้นนะ มีสิ่งดีเกิดขึ้นไพ่สามถ้วยใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีถามว่าดวงชีวิตคุณจะเข้าที่เข้าทางไหมเข้าที่เข้าทางแน่นอนมันจะสิ้นสุด เห็นไหมคือมันจบแล้วว่าอะไรที่มันไม่ดีอะนะไพ่เดทขึ้นมาเห็นไหมไพ่เดทสำรับนี้คือตรงนี้อ่ะ ดูภาพนะไพ่เดสสำรับเนี้ยคนนี้เนี่ยคือเขาเป็นวิญญาณและคือมันจบสิ้นแล้วแล้วมันเหมือนนกฟีนิกซ์อะนกฟีนิกซ์คือตรงเนี้ยเป็นภาพของนกฟีนิกซ์นกฟีนิกซ์ที่คือมันสิ้นสุด แล้วก็กำเนิดเกิดใหม่ได้ในทันทีอะเออประมาณเนี้ยก็เหมือนว่าตายแล้วได้เกิดใหม่ประมาณนี้เลยนะคือยกตัวอย่างเลยภาพใบนี้จะเห็นได้เด่นชัดเลยนกฟีนิกซ์คืออาการของคนที่แบบตายแล้วได้เกิดใหม่อะได้สร้างตัวขึ้นมาใหม่ สร้างพลังขึ้นมาใหม่ ได้กำเนิดเกิดใหม่ได้มีแสงในตัวเองขึ้นมาใหม่ เออประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานตรงนี้ได้บ่งบอกถึงว่ามันสิ้นสุดแล้วนะสิ้นสุดปัญหาสิ้นสุดความทุกข์ยากแล้วนะชีวิตต่อจากนี้จะเข้าที่เข้าทางชีวิตจะเจิดจรัสประภัสสรชีวิตจะมีความไฉไลเออจะมีความไฉไลเกิดขึ้นเออนะจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะมันเป็นการ transformer นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนคุณกำลังจะได้เข้าที่เข้าทางพลังจิตดีมากเลยคนที่พบคลิปเนี่ยคนที่รับฟังคลิปนี้ด้วยความตั้งใจเนี่ยเชื่อได้เลย เป็นคนมีเซนส์แรงมากแล้วมีพลังจิตดีมากนะอะไรนะเห็นไหมไพ่สองดาบมาคือการตัดสินใจนะเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้สึกลังเลไม่แน่ใจอะไรอย่างเนี้ย คือคือไพ่บอกว่า สิ่งสิ่งเนี้ย มันอยู่ที่เซนส์มันอยู่ที่การตัดสินใจมันอยู่ที่การเลือกของคุณคุณสามารถเลือกได้ด้วยตัวคุณเองคุณสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวคุณเองถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณก็สามารถตัดสินใจได้ที่จะจบหรือตัดสินใจได้ที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนอะไรประมาณนี้นะอ่าไพ่สองดาบการงานเช่นเดียวกันหรือชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าชีวิตในชีวิตประจำวันหรืออะไรของคุณก็ก็เช่นเดียวกันคืออยู่ที่การเลือกและการตัดสินใจของตัวคุณเองนะเป็นหลักนะบอกได้เลยการตัดสินใจที่ดีเกิดขึ้นอ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อเลยนะมาดูกันต่อเลยนะว่า ชีวิตคุณเนี่ยมันกำลังจะเข้าที่เข้าทางเรื่องอะไรนะชีวิตคุณมันกำลังจะเข้าที่เข้าทางเรื่องอะไรขอห้าใบลุ้นๆ ขอห้าใบลุ้นๆเน้นๆเลยนะคะห้าใบลุ้นๆเน้นๆเลยนะขอให้เป็นห้าใบสุดท้ายที่ดีนะอ่าสี่ถ้วยพลังจิต สี่ถ้วย สี่ถ้วยนะ สี่ถ้วยจะมีสิ่งดีมาให้สิ่งดีที่จักรวาลหรือสิ่งดีที่อะไรก็ช่างเขากำลังจะมาเติมเต็มนะจงรับไว้นะบอกเลยว่าจงรับไว้นะถึงแม้ว่าคุณจะมีอยู่แล้วแต่มันก็จะมีมาเพิ่มเติมให้คุณอีกแล้วก็เป็นสิ่งดีด้วยนะช่วงนี้นะบอกเลย ถ้าใครฝันฝันเห็นอะไรที่เป็นแบบ ของสวยของงามของสูงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้รับโชคนะจะบอกเลยนะอ่ะมาดูซิห้าใบสุดท้ายมาราชาเหรียญ คุณกำลังจะเข้าที่เข้าทางเรื่องฐานะการเงิน คุณกำลังจะได้เข้าที่เข้าทางเรื่องความหน้าที่อ่าเรื่องความมั่นคงในชีวิตที่มีอยู่จะมีฐานะความมั่งคั่งร่ำรวย มีความมั่นคงเกิดขึ้น ราชาดาบราชาเหรียญอ่าทีนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ราชา อ่านะเป็นไพ่อ่าโทษทีโทษทีใบนี้เป็นอัศวินเหรียญนะอ่าอันนี้เป็นราชาดาบใบนี้เป็นอัศวินเหรียญโทษทีนะอัศวินเหรียญตรงนี้อ่าบ่งบอกถึงว่านะคือการเงินนะความโชคดีทางด้านการเงินนะคุณกำลังจะเข้าที่เข้าทางคือจะมีเงินนะจะมีเงินมากขึ้นจะมีการเงินที่ดีขึ้นความเข้าที่เข้าทางเรื่องการเงินกำลังจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้อ่ะ คุณกำลังจะเข้าที่เข้าทางเรื่องอะไรอีกชีวิตของคุณเนี่ยห้าดาบ ห้าดาบ ห้าดาบเจ็บจี๊ดอ่ะ ใบต่อไปเป็นไพ่ของเก้าถ้วยอ่าความเข้าที่เข้าทางมันจะเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่า คุณเนี่ย จะหมดเรื่องเสียใจ อะไรที่ก่อนหน้านี้ที่คุณเจอมาที่มันผิดหวังมันเสียใจสงครามชีวิตเรื่องเจ็บใจเรื่องเสียใจเรื่องปัญหาอะไรก็ช่างห้าดาบที่มาทิ่มแทงใจนะ คือต่อจากนี้เก้าถ้วยคือความสุขการเติมเต็มเห็นไหมคือคุณจะได้รับการเติมเต็มเหมือนตรงเนี้ยที่บอกไงเหมือนอะไรที่คุณเคยเสียไปเคยเคยหลุดมือไปเคยอะไรอย่างเนี้ยคือจะมีสิ่งทดแทนมาจะมีสิ่งเติมเต็มมาอ่าสมมุติว่าก่อนหน้านี้การเงินไม่ค่อยดีต่อจากนี้การเงินมันก็จะดีขึ้นอ่ามันเหมือนว่ามันจะได้ได้ได้เติมเต็มในเรื่องการเงินหรือก่อนหน้านี้ความรักคุณไม่ดีต่อจากนี้คุณก็จะเจอความรักที่ดีขึ้นที่มาเติมเต็มให้คุณอะไรประมาณนี้นะอันนี้ยกตัวอย่างนะก็คือมันจะได้มาเติมเต็มกับอะไรที่คุณเคยเสียไปเคยขาดไปเคยหายไปคือมันจะมีความสุขมากขึ้นมันจะมีแบบความสมบูรณ์แบบมากขึ้นมันจะมีสิ่งที่มาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้นก็แล้วกันเออนะอ่ะมาดูซิชีวิตคุณกำลังจะเข้าที่เข้าทางเรื่องอะไรนะ โอ้โหเป็นไพ่ของอาเด็กถือถ้วยเห็นไหมความสุขความสมหวังที่มาเติมเต็มสมมติคุณมีเก้าถ้วยแล้วเห็นไหมนกนกตัวเนี้ยเขาคาบหัวใจมาใส่ถ้วยก็คือพอมาปุ๊บเป็นเด็กถือถ้วยเลยถ้วยที่สิบมาแล้วอันนี้เป็นเก้าถ้วยเด็กถือมาอีกหนึ่งถ้วยก็เป็นสิบถ้วยคือชีวิตที่จะสมบูรณ์แบบถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็คือว่านั่นแหละความรักที่จะมาเติมเต็มให้หัวใจคุณเต็มอิ่มไปด้วยความสุขและความรักที่สมบูรณ์แบบเออประมาณนี้นะถ้าไม่ใช่เรื่องความรักคือชีวิตคุณจะสมบูรณ์แบบจะมีความสุขมากขึ้นจะมีเรื่องราวข่าวดีเกิดขึ้นจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะใบสุดท้ายเป็นไพ่หกไม้เท้าคือความสำเร็จ เห็นไหม Six of Wands หกไม้เท้าไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะอ่าคุณเดินทางมาถึงเป้าหมายแล้วคุณเดินทางมาถึงจุดหมายแล้วคุณเดินทางมาสู่เส้นชัยแล้วคุณเดินทางมาสู่ความสำเร็จแล้ว อ่าชีวิตคุณต่อจากเนี้ยคือคุณผ่านมาแล้วอะนะไพ่ Strength อะคือคุณเป็นคนเก่งคนแกร่งคน strong อะคือคุณผ่านมรสุมมาได้จนถึงเส้นชัยแห่งความสำเร็จแล้วคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณให้สมบูรณ์พูนผลเออนะการเงินมาแล้วล่ะนะความมั่นคงทางเรื่องการเงินจะดีขึ้นความสุขในชีวิตจะมีมากขึ้นดีๆเผลอๆบางคนอาจจะได้ความรักที่ดีเข้ามาด้วยนะถ้าเป็นการงานหรือเป็นธุรกิจในสิ่งที่คุณทำอยู่อ่าเด็กถือไม้เท้าตรงนี้เป็นการเริ่มต้นทำอะไรมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น Temperance เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาของคุณนะจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเกิดขึ้นแน่นอนอย่างเช่นศักยภาพแห่งการทำงานของคุณมันก็จะเหมือนกับว่าเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงขั้นสูงสุดจนถึงขั้นสำเร็จจนถึงขั้นถึงเป้าหมายแห่งเส้นชัยอะไรประมาณนี้นะแล้วชีวิตคุณเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางด้วยหกไม้เท้าเนี่ยหกไม้เท้าคือความเข้าที่เข้าทาง Six of Wands เนี่ยคือชัยชนะความสำเร็จความสมหวังเป้าหมายแห่งชีวิตเส้นทางเส้นชัยสู่ความเจริญก้าวหน้าและความรุ่งเรืองอ่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่แบบชีวิตคุณกำลังจะเข้าที่เข้าทางในเรื่องเหล่านี้ที่ได้พูดให้ฟังนะคะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคุ้มครองทุกๆคนนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะโชคดีนะจ๊ะสวัสดีค่ะ